สวัสดีครับที่ผมทูนะในรายการ BS Plays Time นะวันนี้ผมจะมาบอกแนวทางการจัด deck deck วายุนินจาครับ เอาละครับเรามาเริ่มจากสปิริตค่าไล่น้อยกันเลยนะครับ เอาละครับเริ่มที่ใบแรกนะครับใบแรกผมก็จะใส่เป็น มารสายลมชิโนบิริกะนะครับใบนี้บอกว่า ถ้าวายุนินจาที่มี soul core ตีอยู่นะครับจับตัวนอนหนึ่งตัวกลับขึ้นมือนะครับ ตัวเนี้ยมันลด cost ได้สองเลยครับก็เลยใส่ใน deck มาลด cost ได้ ต่อมาเป็นตะขาบนะครับตะขาบมันบอกว่าเมื่อลงมาห้ามเปิด burst นะครับ วายุนินจาของทั้งหมดจะได้รับเอฟเฟกต์เมื่อตีห้ามเปิด burst ใบนี้สำคัญมากครับบางครั้งพลิกสถานการณ์ได้ครับใบนี้นี่แหละครับแบบอีกฝ่าย set burst wall ไว้เรา ลงใบนี้ไปใน turn นี้แล้วก็ turn นี้มันจะเปิด burst ไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งใบที่พลิกสถานการณ์ได้ดีใบนี้จะใส่สองหรือสามก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้เล่นเลย ต่อมาเป็นมารสายลมเอ้ยมารวายุนินโคโชนะครับใบนี้เป็น quick อัญเชิญในช่วง flash timing ได้ ใบนี้เนื่องจากว่า deck ผมอะ magic มันไม่ได้เยอะอะไรผมก็เลยใส่ใบนี้ไว้ ไว้เป็นเกมรับสักหน่อยใบนี้ใส่สอง หรืออาจจะถอดของตะขาบออกมาใส่นี้เป็นสามก็ได้ ต่อไปเป็นผึ้งนะครับ ผึ้งบอกว่าเมื่อลงมาปั๊มคอหนึ่งเม็ด และถ้าเกิดลงมาจาก top deck นะครับจับนอนหนึ่งตัว Spirit Ultimate ก็ได้นะครับหนึ่งตัวใบนี้ใส่สองครับ ต่อมาเป็นนินจาเครื่องกล ใบนี้นะครับบอกว่า Ultra Shield แดงม่วงไม่รับผล Ultimate Spirit Ultimate Nexus Magic สีแดงม่วงนะครับของคู่แข่ง แล้วก็เลเวลสองนะครับ สปิริตสีเขียวทั้งหมดทั้งหมดของเรานะครับจะได้รับ shield แดงม่วง Ultra Shield แดงม่วง ก็ติดไว้หนึ่งใบไว้กันแดงม่วงนะครับ ต่อมาเป็น ไฮ ไฮคอเลอร์นินจานะครับใบนี้ก็ มี Accel ครับ Accel บอกว่าใน turn นี้นะครับสปิริตของเราหนึ่งตัวที่เป็นเผ่าวายุนินจาไม่ดิสปิริตของเราหนึ่งตัวเลย จะเป็นเผ่าอะไรก็ได้นะไม่สนบอกว่าสปิริตของเราหนึ่งตัวได้รับเมื่อโจมตี เออเมื่อชนะได้ทำลายสปิริตคู่แข่งหรือ ultimate คู่แข่งจากการต่อสู้เทียบ บี พี ยิง life หนึ่งเม็ดนะครับ อืม ใบนี้ก็ใส่มาเพื่อเอาเลเวลสองครับเลเวลสองบอกว่า เมื่อโจมตีหรือเมื่อป้องกันนะครับหลังจบการต่อสู้สามารถนำมันขึ้นมือได้และฟื้นสภาพสปิริตเราหนึ่งตัวอืม บางครั้งอ่ะผมใช้อ่ะคือผมมีตัวนี้อยู่อีกฝ่ายมันอีกฝ่ายเข้าปานี่มาเออสี่ขึ้นไม่เข้า life สั่งตัวนี้ตีนะครับอ่ะสมมติมีตัวเนี้ย deck เนี้ยมันจะสแปมได้ค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้น cost ต่ำกว่าสามมันมีเยอะอยู่แล้วแต่สมมติเราตีไปหมดละแล้วก็สั่งตัวนี้ตีไปเขารับ life life เขาไม่เสียไม่เป็นไรเราจับตัวนี้ขึ้นมือ ลุกมาตีใหม่ได้ ส่วน Tech Accel เหมือนเป็นเทคแถมครับก็ พอมันอยู่ในมือครับระดับถ้าอีกฝ่ายป้องกันแล้วค่อยมาปาเล่นก็ได้ ต่อมาเป็นฮาคุเรนินจาแมนทิสนะครับใบนี้เป็นตัวหลักผมเลยมันเก่งมาก ถ้ามันตายโดยคู่แข่งนะครับเราจับบล็อกก็ได้เราโดนทำลายโดยเอฟเฟกต์ก็ได้ มันลงมือได้หนึ่งใบแล้วก็ยังคงอยู่บน field ในรูปแบบฟื้นสภาพนะครับ มันเก่งตรงนี้เนี่ยแหละ มันตายยากแต่ถ้าข้อเสีย deck แดงเขียวเนี่ยครับมันมือน้อยอยู่แล้วไงก็ มันได้สักตายได้สักสามทีสองสามทีครับอืม มันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งนะครับ แล้วก็ลุกเมื่อรวมร่างก็ดีด้วยนำทั้งสนามขึ้นมือเลยที่เป็นรูปแบบนอน ใบต่อมาเป็นนินจาผีเสื้อราตรีสวมเกราะชูริคาบุโตะนะครับ ใบนี้ก็ส่ง soul core ลง reserve เปิด top deck หนึ่งใบ ถ้าเป็นวายุนินจาลงมาได้เลย ต่อไปก็ ผู้นำแห่งผีเสื้อราตรีสวมเกราะคุวากะสเลเยอร์นะ เหมือนชูริคาบุโตะเลยครับ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนจากเปิดหนึ่งใบเปิดสามใบแทน มันคุ้มกว่า และมีเมื่อตีด้วย เมื่อตีปั๊ม core หนึ่งเม็ด ใบนี้ตัวหลักของ deck อีกตัวหนึ่งเลย เป็นตัวที่สำคัญมาก ลงตัวนี้มารับประกัน spam board ได้เยอะ ต่อมาเป็นนินจาผีเสื้อราตรีสวมเกราะ คุซาริดามะนะครับ ใบนี้บอกว่าเมื่อลงมาปั๊ม core สองเม็ดลง reserve ถ้าสปิริตนี้ถูกอัญเชิญจาก deck นะครับ คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบนะครับ ก็ไว้ลดมือคู่แข่งได้ ส่วนใหญ่ก็เอามาลงปั๊ม core สองเม็ดแหละ แล้วก็เมื่อตีก็จับนอนได้สองตัวด้วย เมื่อตีป้องกัน เอาทำเกมรุกเกมรับก็ได้ เพราะคุวากะมันบอกว่าเมื่อตีไม่ป้องกันมันเปิด top deck ทั้งคู่เลย ขอแค่มี soul core บนตัว ข้อดีของมัน ต่อไปนะครับก็ นินจาผีเสื้อราตรีสวมเกราะโทบิคังเงะนะครับ ใบนี้โค้ดอภิมหาปั๊ม core เลยครับ ลงมาทีนี่คือ core แทบล้นเลย ปั๊ม core เมื่อลงมาปั๊ม core บนวายุนินจาหรือมนุษย์แมลงของเขาทั้งหมดตัวละหนึ่งเม็ดนะครับ deck เนี้ยมัน spam board อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบอร์ดเรามีประมาณหกตัว up ลงมาปั๊ม core ก็หกเจ็ดเม็ดแล้ว ต่อมาตัวนี้เป็นตัวที่ ไว้ยิง life เลยครับ ตัวนี้บอกว่า อ่าตัวนี้ชื่อเบตโตนะครับ ตัวนี้บอกว่าเมื่อถูกอัญเชิญ สามารถนำคอวอยวางบนสปิริตของเราครับสองตัวตัวละหนึ่งเม็ดได้นะครับ แล้วก็ เสื่อมสภาพสปิริต ultimate คู่แข่งหนึ่งตัว และเมื่อโจมตีนะครับ เมื่อโจมตีของมันก็คือ เมื่อสปิริตนี้โจมตีสามเมื่อมี soul core วางบนตัวมันนะครับ จับนอนสปิริตหนึ่งตัวที่ บี พี ไม่เกิน หนึ่งหมื่น หรือจับนอน ultimate หนึ่งตัวนะที่ บี พี ไม่เกิน สองหมื่น ถ้าจับนอนได้ได้ยิง life มันยิง life ง่ายมากเลย จับนอนแล้วได้ยิง life เลย มันนี้ใส่สองใบ ต่อมา Brave Brave ผมจะใส่แค่ เทพมารนินจานะครับ เทพมารนินจามันเอฟเฟกต์ล้มล่างซ้ายได้จั่วการ์ดหนึ่งใบหรือทำลาย Nexus มันดีตรงทำลาย Nexus เนี่ยนะครับ เพราะว่ายุคนี้ Nexus เกะกะมันมีเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาณาเขตเทพผู้ชั่วร้าย หรือไม่ก็เซอร์กิตฮึกเหิมเนี่ยครับ ก็รำคาญมาก <laughs> อืมใบนี้ก็ไว้ทำลาย Nexus ส่วนเอฟเฟกต์ก็คือสามารถอัญเชิญมือได้หนึ่งตัว อันนี้ผมจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เพราะผมมีตัวนี้อยู่แล้ว ผมเก็บมือไว้กันตัวนี้ตายดีกว่า ก็ตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดเราปิดเกมได้อยู่แล้วก็ใช้เนี่ยเลย Nexus ก็ Nexus อะจริงๆผมอยากได้เป็น เอ่ม ใบอื่นนะ เพราะใบนี้มันแบบไว้ปั๊ม core และ deck เนี้ยมันปั๊ม core เยอะอยู่แล้ว number ยี่สิบห้ามันบอกว่า Attack Step ของผู้เล่นทุกคน เมื่อสปิริตเรานะถูกอัญเชิญนะนำคอวอยหนึ่งเม็ดวาง reserve เรา ใช้แค่เอฟเฟกต์บน เอฟเฟกต์ล่างไม่ได้ใช้ มันจะมีใบหนึ่งที่ผมอยากได้มันจะอยู่ บล็อกที่มี เบียกาโลไม่ใช่เบียกาโลดิไอยายบะอยู่ด้านหน้า Nexus ใบนั้นมันจะบอกว่ามันเปิด top deck ดูสองใบได้ แล้วมาวาง top deck หรือใต้กองก็ได้ ใบนั้นมันจะเก่งกว่า เพราะใบนี้มันปั๊ม core ไงใบ deck นี้มันปั๊ม core เยอะอยู่แล้ว อืม เอามา search ดู top deck แล้วลงดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ ต่อไปเป็น magic นะ magic เป็นนิคเคิลเกลียวสวาดนะครับใบนี้ก็เมื่อมือคู่แข่งเพิ่มขึ้นเปิด burst ก็เปิด top deck สองใบ อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ด spirit cost ไม่เกินห้าจากที่เปิดมากี่ใบก็ได้นะครับ ถ้าไม่อัญเชิญหรือเป็นการ์ดอื่นให้ทิ้ง ใบนี้ก็ เป็นตัวเพิ่มสนามได้ดี เพราะ deck เนี้ยค่าร่ายมันต่ำกว่าห้าแทบทุกตัวเลย มีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัวเนี้ย ค่าร่ายมันเกินห้าแล้วก็ใน turn นี้เป็นแฟตนะครับใน turn นี้ spirit หนึ่งตัว บี พี บวกสามพันหลังจากนั้นเมื่อสปิริตนั้นมีเพียงแต่หนึ่งหมื่นขึ้นไปฟื้นสภาพนะครับ ก็ combo ก็คือ ตัวนี้ตีส่ง soul core ปุ๊บเปิดมา อ่ะ อันนี้คือเราต้องมีนี่นะเปิดมาได้ได้ใบนี้ เราเอามา Direct Brave แล้วก็ลาก soul core มาใส่ Direct Brave ลาก soul core มาใส่ปุ๊บนิคเคิลเกลสวาดบวกพลังอีก สามพัน ซึ่งเลเวลสองมันอะพลัง หนึ่งหมื่น อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกินหมื่นอยู่แล้ว ลุกแล้วก็ตีส่ง soul core อีกรอบ ซึ่งหลังจากนี้คือตีรอบสองปุ๊บมันจะรวมร่างแล้ว เพราะฉะนั้นจะได้เทคเมื่อรวมร่างด้วย เราจะเลือกจั่วการ์ดหนึ่งใบหรือทำลาย nexus ก็ได้ ใบนี้ใส่สามใบ ใบต่อมาเป็น Diamond Wall Diamond Wall นี่ถ้าไม่มีก็สามารถใส่เป็น Burst Wall ได้นะครับ ที่ใส่ Diamond Wall เพราะว่า deck เนี้ย soul core มันไม่ไปแทนไง soul core มันอยู่ในสนาม มันดึงมาใช้ได้ เอฟเฟกก็ง่ายมาก นำสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวกลับขึ้นมือ ถ้าใช้ soul core ร่วมในการจ่าย cost นะครับ ใน turn นี้ life เราจะเสียได้แค่หนึ่งเม็ดเท่านั้น ก็ฝ่ายจะยิงมาเท่าไหร่ ยิงสามเม็ด ยิงสองเม็ด ใช้ Revolt Trigger ยิงมาแบบเออสมมติดวงดียิงได้สามเม็ดอ่ะเราปาไปนี้ไป แฟดปุ้ง ใน turn นี้เสียได้แค่หนึ่งเม็ดอืม อันนี้ไม่แน่ใจว่าว่าเสียได้เอฟเฟกของ Revolt มันมันได้หรือเปล่า แต่มันก็ดีแหละ มันเสียได้แค่หนึ่งเม็ด พอหลังจากไล่ปุ๊บมันเสียหนึ่งเม็ดไม่ มันเสียได้แค่หนึ่งเม็ดเลยใน turn นี้ โอเคใบนี้ใส่สองใบ หรือจะปรับอะไรเพิ่มเติมก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน combo ของหลักของ deck นี้คือ ตัวนี้อย่างเดียวเลยครับคูกาสเลเยอร์กระหน่ำตีไปครับ ตีไปเดี๋ยวได้บอร์ด ได้บอร์ดมาลุมตี เกมรับก็ก็คูกาสเลเยอร์อยู่ ถ้าเกิดเราลงคูกาสเลเยอร์ top deck ได้อะเราลาก soul core ใส่มันอยู่แล้ว สมมติว่าโดนแฟดอะบังคับจบ turn เข้า turn หน้าปุ๊บอะเราตัวนี้ป๊อปส่ง soul core ลง reserve เปิด top deck มาสามใบ สมมติได้ลงสามใบเลยปึ้ง เอามาป้องกันได้ หรือจะแบบว่าใช้เป็นมันวายุนินนินโคโชก็ได้ ใบนี้ก็จับนอนได้หนึ่งตัวเมื่อลงจากแฟลชอืมแล้วก็เกมรับมันก็ได้หลายตัวนะ เกมตีก็ได้หลายตัว deck นี้เป็น deck ที่ค่อนข้างยืดหยุ่น อืมผมค่อนข้างติด deck นี้เลย ตอนนี้ deck นี้แทบจะเป็น deck ที่ผมเล่นประจำเลย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ